1 ซามูเอลบทที่ 25 ซามูเอลสิ้นชีวิต ซามูเอลก็สิ้นชีวิตและคนอิสราเอลทั้งปวงก็ประชุมกันไว้ทุกข์ให้ท่าน และพวกเขาฝังศพท่านไว้ที่บ้านของท่านในรามา ส่วนดาวิดก็ลุกขึ้นไปยังถิ่นทุรกันดารปาราน ดาวิดกับภรรยาของนาบาล มีชายคนหนึ่งในมาโอน มีการงานอยู่ในคาราเมล ชายผู้นั้นมั่งมีมาก มีแกะ 3,000 ตัว และแพะ 1,000 ตัว ต่อมาวันหนึ่งเขาตัดขนแกะของเขาอยู่ที่คาราเมล ชายคนนั้นชื่อนาบาล และภรรยาของท่านชื่ออาบีกายิล สตรีคนนั้นฉลาดและสวยงามด้วย แต่ชายคนนั้นเป็นคนหัวแข็งและชั่วร้ายในการกระทำ เป็นวงวานของคาเล็บ ดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ได้ยินว่านาบาลกำลังตัดขนแกะของเขาอยู่ ดาวิดจึงใช้ชายหนุ่ม10 คน และดาวิดพูดกับชายหนุ่มเหล่านั้นว่า จงขึ้นไปที่คาราเมลไปหานาบาล และคำนับเขาในนามของเรา ให้พวกท่านพูดเช่นนี้ว่า ชีวิตและสวัสดิภาพจงมีแก่ท่าน สวัสดิภาพจงมีแก่ครอบครัวของท่าน และสวัสดิภาพจงมีแก่ทุกสิ่งที่ท่านมี ขณะนี้ข้าพเจ้าได้ยินว่าท่านมีคนตัดขนแกะอยู่ เมื่อพวกผู้เลี้ยงแกะของท่านอยู่กับเรา เราไม่ได้ทำอันตรายพวกเขาเลย และพวกเขาก็ไม่ได้ขาดอะไรไปตลอดเวลาที่อยู่ในคาราเมล ถามพวกคนหนุ่มของท่าน พวกเขาจะบอกท่าน เพราะฉะนั้นขอให้พวกคนหนุ่มของข้าพเจ้าได้รับความโปรดปรานจากท่าน เพราะเรามาในวันมีการเลี้ยง โปรดให้สิ่งที่พอหาได้ในตอนนี้แก่พวกผู้รับใช้ของท่าน และแก่ดาวิดบุตรของท่าน เมื่อพวกคนหนุ่มของดาวิดมาถึงก็กล่าวคำเหล่านั้นแก่นาบาลในนามของดาวิด และพวกเขาก็คอยอยู่ และนาบาลตอบพวกคนรับใช้ของดาวิดว่า ดาวิดคือใคร บุตรของเจสซีคือใคร สมัยนี้มีคนใช้เป็นอันมากที่หนีไปจากนายของพวกเขา ควรหรือที่ข้าจะนำขนมปังของข้า และน้ำของข้า และเนื้อของข้า ซึ่งข้าได้ฆ่าเสียสำหรับพวกคนตัดขนแกะของข้ามอบให้แก่พวกซึ่งมาจากที่ไหนข้าก็ไม่รู้ พวกคนหนุ่มของดาวิดก็หันกลับไปตามทาง และกลับมาบอกเรื่องราวทั้งสิ้นนี้แก่ดาวิด และดาวิดสั่งพวกของท่านว่า ทุกคนจงเอาดาบคาดเอวไว้ และทุกคนก็เอาดาบคาดเอวของตน และดาวิดก็เอาดาบคาดเอวด้วย มีคนตามดาวิดขึ้นไปประมาณ400คน ส่วนอีก200คนอยู่เฝ้ากองสัมภาระ แต่มีคนหนึ่งในพวกคนหนุ่มบอกนางอาบีกายิลภรรยาของนาบาลว่า ดูเถิดดาวิดส่งพวกผู้สื่อสารมาจากถิ่นทุรกันดาร เพื่ออวยพรนายของพวกเรา แต่นายกลับด่าว่าคนเหล่านั้นแต่ชายเหล่านั้นดีต่อเรามากเราไม่ถูกทำร้ายและไม่ขาดสิ่งใดตลอดเวลาที่เราไปกับพวกเขาเมื่อเราอยู่ในทุ่งนาพวกเขาเป็นเหมือนกำแพงของพวกเราทั้งกลางคืนและกลางวัน ตลอดเวลาที่เราเลี้ยงแกะอยู่กับพวกเขาขณะนี้ขอท่านทราบเรื่องและพิจารณาว่าท่านควรจะทำประการใด เพราะการร้ายถูกกำหนดต่อนายของเราแล้ว และต่อครัวเรือนทั้งสิ้นของนาย นายนั้นเป็นคนอันธพาล ใครจะพูดด้วยก็ไม่ได้ แล้วนางอาบีกายิลก็รีบจัดขนมปัง200ก้อน และเหล้าองุ่น2ถุงหนัง และแกะที่ทำเสร็จแล้ว5ตัว และข้าวคั่ว17กิโลกรัมและลูกเกด100ช่อ และขนมมะเดื่อ200แผ่นบรรทุกหลังลา นางก็สั่งพวกคนหนุ่มของนางว่า จงรีบไปก่อนเรานี่แน่เราจะตามเจ้าไป แต่นางไม่ได้บอกนาบาลสามีของนาง เมื่อนางขี่ลาลงมามีสันเขาบังนางอยู่นี่แน่ดาวิดกับพวกของท่านกำลังลงมาทางนางและนางก็พบพวกเขา ดาวิดกล่าวไว้แล้วว่าข้าเฝ้าทุกสิ่ง ที่คนนี้มีอยู่ในถิ่นทุรกันดารเสียเปล่า ไม่มีสิ่งใดของเขาขาดไปเลย และเขาตอบแทนความดีของข้าด้วยความชั่ว เช่นเดียวกับที่พระเจ้าจะทรงลงโทษพวกศัตรูของดาวิดและทรงเพิ่มโทษนั้นข้าจะไม่ปล่อยให้ชายสักคนในบรรดาที่เขามีเหลืออยู่ถึงพรุ่งนี้เช้าเมื่อนางอาบีกายิลเห็นดาวิดนางก็รีบลงจากหลังลาทรุดตัวลงต่อหน้าดาวิดซบหน้าถึงดินและนางทรุดตัวลงที่เท้าของดาวิดพูดว่าเจ้านายของดิฉันความผิดนั้นอยู่ที่ดิฉันแต่ผู้เดียวขอให้สาวใช้ของท่านพูดให้ท่านฟัง และโปรดฟังถ้อยคำของสาวใช้ของท่านขอเจ้านายของดิฉันโปรดอย่าได้เอาความกับนาบาลชายไร้กาจคนนี้เลยเพราะเขาเป็นอย่างชื่อของเขาคือนาบาลและความโง่เขลาก็อยู่กับเขา ส่วนดิฉันสาวใช้ของท่านไม่เห็นผู้คนหนุ่มของเจ้านายซึ่งท่านใช้ไป ดังนั้นเจ้านายของดิฉันพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด และท่านมีชีวิตอยู่แน่ฉันใด เพราะว่าพระยาเวห์ทรงทำให้ท่านระงับเสียจากความผิดที่ทำให้โลหิตตก และจากการแก้แค้นด้วยมือของท่านเองบัดนี้ ขอให้พวกศัตรูของท่าน และพวกที่จะปองร้ายต่อเจ้านายของดิฉันเป็นอย่างนาบาล ของกำนัลนี้ซึ่งสาวใช้ของท่านได้นำมาให้เจ้านายของดิฉัน ขอมอบแก่พวกคนหนุ่มผู้ติดตามเจ้านายของดิฉันโปรดอภัยความผิดของสาวใช้ของท่านเถิดเพราะพระยาเวห์จะทรงทำให้เจ้านายของดิฉันเป็นพงศ์พันธุ์ที่มั่นคงแน่เพราะว่าเจ้านายของดิฉันทำสงครามอยู่ฝ่ายพระยาเวห์ และจะไม่พบความชั่วในตัวท่านตลอดชีวิตของท่าน แม้มีคนลุกขึ้นไล่ตามท่านและต้องการฆ่าท่าน ชีวิตของเจ้านายของดิฉันจะผูกมัดอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชีวิต และพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน แต่ชีวิตศัตรูของท่านจะถูกเหวี่ยงออกไป ดังออกไปจากรังสลิง และเมื่อพระยาเวห์จะทรงทำให้สำเร็จแก่เจ้านายของดิฉันแล้ว ตามสิ่งดีทั้งหมดซึ่งพระองค์ตรัสเกี่ยวกับท่านและทรงตั้งท่านเป็นเจ้านายเหนืออิสราเอลเจ้านายของดิฉัน จะไม่มีเหตุที่เสียใจ หรือมีจิตสำนึกที่รู้สึกผิดเพราะการฆ่าด้วยไม่มีสาเหตุเพราะเจ้านายของดิฉันแก้แค้นด้วยตนเองและเมื่อพระยาเวห์ทรงทำความดีแก่เจ้านายของดิฉันแล้ว ก็ขอระลึกถึงสาวใช้ของท่าน ดาวิดพูดกับนางอาบีกายิลว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ผู้ทรงใช้เจ้าให้มาพบเราในวันนี้ขอให้ความฉลาดของเจ้ารับพระพร และขอให้ตัวเจ้ารับพระพร เพราะเจ้าได้ป้องกันเราในวันนี้ให้พ้นจากการฆ่าและจากการแก้แค้นด้วยมือของเราเองเพราะพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงระงับเราเสียจากการทำร้ายเจ้า ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ถ้าเจ้าไม่ได้รีบมาพบเราถึงรุ่งสางจะไม่มีเหลือแก่นาบาลแม้แต่ชายสักคน แล้วดาวิดก็รับบรรดาสิ่งที่นางนำมาจากมือของนาง และดาวิดพูดกับนางว่าจงกลับไปบ้านของเจ้าด้วยสวัสดิภาพเถิดดูสิเราได้ฟังเสียงของเจ้าแล้วและเรารับคำขอร้องของเจ้า และอาบีกายิลก็กลับไปหานาบาล และนี่แน่เขากำลังมีการเลี้ยงใหญ่ในบ้านของเขาอย่างการเลี้ยงของพระราชา และจิตใจของนาบาลก็เบิกบาน เพราะเขามึนเมามากนางจึงไม่ได้บอกอะไรให้เขาทราบจนเวลารุ่งสางและในเวลาเช้าเมื่อเหล้าองุ่นส่างจากนาบาลไปแล้วภรรยาของเขาก็เล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟัง และใจของเขาก็ตายข้างในและเขากลายเป็นดังก้อนหินต่อมาอีกประมาณ10 วันพระยาเวห์ทรงประหารนาบาลและเขาก็ตายเมื่อดาวิดได้ยินว่านาบาลสิ้นชีวิตแล้วท่านจึงพูดว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ทรงแก้แค้นการเหยียดหยามที่ข้าพระองค์ได้รับจากมือของนาบาล และทรงป้องกันผู้รับใช้ของพระองค์จากความชั่วพระยาเวห์ทรงตอบแทนความชั่วของนาบาลให้ตกบนศีรษะของเขาเอง แล้วดาวิด ก็ส่งคนไปพูดกับอาบีกายิลให้มาเป็นภรรยาของท่านและเมื่อผู้รับใช้ของดาวิดมาถึงอาบีกายิลที่คาราเมล พวกเขาพูดกับนางว่าดาวิดส่งพวกเรามาหาท่านเพื่อนำท่านไปเป็นภรรยาและนางก็ลุกขึ้นซบหน้าลงถึงดินพูดว่า ดูเถิดสาวใช้ของท่านเป็นทาสที่จะล้างเท้าให้พวกผู้รับใช้ของเจ้านายของดิฉันอาบีกายิลก็รีบลุกขึ้นขี่ลาไปพร้อมกับสาวใช้ปรนนิบัตินางอีก5 คน นางตามพวกผู้สื่อสารของดาวิดไป และเป็นภรรยาของดาวิด ดาวิดยังได้รับนางอาหิโนอัม ชาวยิสราเอลมาด้วยและทั้งสองก็เป็นภรรยาของท่านซาอูลทรงยกมีคาลราชธิดาของพระองค์ผู้เป็นภรรยาของดาวิด ให้แก่ปันทีบุตรลาอิชชาวกลันลิมแล้ว1 ซามูเอลบทที่ 26 ดาวิดไว้พระชนซาอูลครั้งที่สอง ชาวซีฟมาหาซาอูลที่เมืองกิเบอาทูลว่า ดาวิดซ่อนตัวอยู่บนเนินเขาฮาคิลา ซึ่งอยู่ด้านหน้าของเยชิโมนไม่ใช่หรือ ซาอูลจึงส่งลุกขึ้น ลงไปที่ถิ่นทุรกันดารซีฟ พร้อมกับชายอิสราเอลที่คัดเลือกแล้ว 3,000 คน เพื่อค้นหาดาวิดในถิ่นทุรกันดารซีฟและซาอูลส่งตั้งค่ายอยู่ที่เขาฮาคิลาซึ่งอยู่ถนนด้านหน้าของเยชิโมนแต่ดาวิดยังคงอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และท่านรู้ว่าซาอูลเสด็จมาตามหาท่านที่ในถิ่นทุรกันดาร ดาวิด ก็ส่งพวกผู้สอดแนมออกไป จึงรู้ว่าซาอูลเสด็จมาแน่ แล้วดาวิดก็ลุกขึ้นมาอย่างที่ซึ่งซาอูลทรงตั้งค่ายนั้น และดาวิดก็เห็นที่ที่ซาอูลบรรทมพร้อมกับอับเนอร์บุตรเนอร์แม่ทัพ ซาอูลบรรทมอยู่กลางเขตค่ายและพวกทหารก็ตั้งค่ายรอบพระองค์ แล้วดาวิดก็พูดกับอาหิเมเลคคนฮิตไทและกับอาบิชัยบุตรของนางเสรุยาน้องชายของโยอาบว่าใครจะลงไปในค่ายของซาอูลกับเราบ้าง อาบิชัยตอบว่าข้าพเจ้าเองจะลงไปกับท่านดาวิดและอาบิชัยจึงลงไปที่พวกทหารนั้นในเวลากลางคืนและดูเถิดซาอูลบรรทมหลับอยู่กลางเขตค่ายมีหอกปักอยู่ที่ดินตรงพระเศียรของพระองค์ อับเนอร์กับพวกทหารก็นอนล้อมพระองค์อยู่ อาบิชัยพูดกับดาวิดว่า วันนี้พระเจ้าทรงมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้ว บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าแทงเขาด้วยหอกให้ติดดินครั้งเดียวก็พอและข้าพเจ้าไม่ต้องแทงเขาครั้งที่สองแต่ดาวิดบอกอาบิชัยว่าขออย่าทำลายพระองค์เลย เพราะใครจะเหยียดมือออกต่อสู้ผู้ซึ่งพระยาเวห์ทรงเจิมไว้และจะไม่มีความผิดและดาวิดพูดว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด พระยาเวห์จะทรงฆ่าพระองค์เอง หรือจะถึงวันกำหนดที่พระองค์ต้องสิ้นพระชน หรือพระองค์จะเสด็จเข้าสงครามและถูกปลงพระชน ขอพระยาเวห์ทรงห้ามปรามข้าพเจ้าไม่ให้เหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ บัดนี้จงเอาหอกที่อยู่ตรงพระเศียรกับเหยือกน้ำและให้เราไปกันเถิดดาวิดจึงเอาหอกและเหยือกน้ำจากที่พระเศียรของซาอูลและพวกเขาก็ออกไปไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้และไม่มีใครตื่นเพราะทั้งหมดหลับสนิท เพราะพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขาหลับสนิท และดาวิดก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งไปยืนอยู่บนยอดเขาไกลออกไป มีที่ว่างกว้างใหญ่ระหว่างทั้งสองฝ่ายดาวิดก็ตะโกนเรียกพวกทหารและอับเนอร์บุตรเนอร์ว่า อับเนอร์ท่านไม่ตอบหรือ แล้วอับเนอร์ตอบว่าเจ้าเป็นใครมาร้องเรียกพระราชาและดาวิดตอบอับเนอร์ว่าท่านไม่ใช่ผู้ชายหรือในอิสราเอลมีใครเสมอเหมือนท่านทำไมท่านไม่เฝ้าพระราชาเจ้านายของท่านไว้ เพราะมีคนหนึ่งเข้าไปจะทำลายพระราชาเจ้านายของท่าน ที่ท่านทำเช่นนี้ไม่ดีพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด พวกท่านควรตายเพราะพวกท่านไม่ได้เฝ้าเจ้านายของพวกท่าน ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ บัดนี้ดูซิว่าหอกของพระราชาอยู่ที่ไหน และเหยือกน้ำที่ตรงพระเศียรนั้นอยู่ที่ไหน ซาอูลทรงจำเสียงของดาวิดได้จึงตรัสว่าดาวิดบุตรของข้านี่เป็นเสียงของเจ้าหรือและดาวิดทูลว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทเป็นเสียงข้าพระบาทพะยะค่ะและดาวิดทูลต่อไปว่าทำไมเจ้านายของข้าพระบาทจึงไล่ตามผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าพระบาทได้ทำอะไรไป มือข้าพระบาททำชั่วอะไร บัดนี้ขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาททรงฟังถ้อยคำของผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทถ้าพระยาเวห์ทรงปลุกปั่นฝ่าพระบาทให้ต่อสู้ข้าพระบาทขอพระเจ้าทรงได้รับเครื่องถวายถ้าเป็นมนุษย์ยุ ก็ขอให้พวกเขาเป็นที่สาปแช่งเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพวกเขาได้ขับไล่ข้าพระบาทออกไปในวันนี้ จากส่วนแบ่งในมรดกของพระยาเวห์โดยกล่าวว่าจงไปปรนนิบัติพวกพระอื่นบัดนี้ขออย่าให้โลหิตของข้าพระบาทตกถึงดินไกลจากพระพักตร์พระยาเวห์เพราะพระราชาแห่งอิสราเอลได้เสด็จออกมาเพื่อค้นหาหมัดตัวเดียวดังผู้ไล่ตามนกกระทาอยู่บนภูเขา แล้วซาอูลตรัสว่า ข้าทำผิดแล้วดาวิดบุตรของข้าจงกลับไปเถิด เราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป เพราะในวันนี้ชีวิตของเราก็ประเสริฐในสายตาของเจ้าดูเถิด เราสำแดงตัวเป็นคนเขลาและทำผิดมากมาย และดาวิดทูลว่าข้าแต่พระราชาขอทรงดูหอกนี้ ขอทรงให้คนหนุ่มคนหนึ่งข้ามมารับไป พระยาเวห์ทรงตอบแทนแก่ทุกคนตามความชอบธรรมและความซื่อสัตย์ของเขาเพราะในวันนี้พระยาเวห์ทรงมอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของข้าพระบาทแล้วแต่ข้าพระบาทไม่ปรารถนาจะเหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ ดูเถิดในสายตาของข้าพระบาทพระชนของฝ่าพระบาทนั้นมีค่าฉันใด ขอให้ชีวิตของข้าพระบาทมีค่าในสายพระเนตรของพระยาเวห์ฉันนั้น และขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งสิ้นแล้วซาอูลจึงตรัสกับดาวิดว่า ดาวิดบุตรของเราเอ๋ย ขอให้เจ้าได้รับพร เจ้าจะได้ทำสิ่งต่างๆแน่ และจะมีชัยเป็นแน่ ดาวิดจึงไปตามทางของท่านและซาอูลก็เสด็จกลับสู่ราชสำนักของพระองค์1 ซามูเอลบทที่ 27 ดาวิดรับใช้อาคีสกษัตริย์เมืองกัต ดาวิดนึกในใจว่า ข้าคงจะพินาศสักวันหนึ่งด้วยพระหัตถ์ของซาอูล ไม่มีสิ่งใดดีกว่าที่ข้าจะหนีจริงๆ ไปอยู่ที่แผ่นดินคนฟิลิสเตีย แล้วซาอูลก็จะทรงหมดหวังที่จะค้นหาข้าอีกภายในพรมแดนอิสราเอล และข้าจะรอดพ้นจากพระหัตถ์ของพระองค์ได้ดาวิดจึงลุกขึ้นยกข้ามไปทั้งตัวท่านและคนที่อยู่กับท่าน600คนไปหาอาคีสบุตรมาโอกกษัตริย์เมืองกัตและดาวิดก็อาศัยอยู่กับอาคีสที่เมืองกัตคือตัวท่านและคนของท่านทุกคนมีครัวเรือนไปด้วยทั้งดาวิดพร้อมกับภรรยา2คน คืออาหิโนอัม ชาวยิสเรเอลและอาบีกายิลชาวคาราเมลแม่ม่ายของนาบาล และเมื่อมีคนไปทูลซาอูลว่า ดาวิดได้หนีไปเมืองกัตแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทรงเสาะหาท่านอีกต่อไป แล้วดาวิดจึงทูลอาคิสว่า ถ้าข้าพระบาทเป็นที่โปรดปรานของฝ่าพระบาท ขอทรงให้พวกเขามอบที่ในเมืองชนบทแก่ข้าพระบาทสักแห่งหนึ่ง และข้าพระบาทจะได้อาศัยอยู่ที่นั่นทำไมผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะอยู่ในกรุงกับฝ่าพระบาทเล่าในวันนั้นอาคีสทรงมอบสิกลากให้ท่าน ดังนั้นสิกลากจึงกลายเป็นของบรรดากษัตริย์ยูดาห์จนถึงทุกวันนี้ ระยะเวลาที่ดาวิดเข้าไปอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตียนั้นเป็น1 ปีกับ4 เดือน ส่วนดาวิดกับคนของท่าน ก็ขึ้นไปปล้นคนเกชู คนเกเซอร์คนอามาเลกเพราะคนเหล่านี้อาศัยอยู่ในดินแดนนั้นตั้งแต่สมัยโบราณไกลไปจนถึงเมืองชูถึงแผ่นดินอียิปต์ดาวิดก็โจมตีแผ่นดินนั้นไม่ไว้ชีวิตผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ริบแกะโค ลาอูฐและเสื้อผ้าแล้วกลับมาหาอาคีสเมื่อไรอาคีสตรัสถามว่า วันนี้พวกท่านไปปล้นที่ไหนมาดาวิดก็ทูลว่า ปล้นเนเกบที่แผ่นดินยูดาห์ หรือปล้นเนเกบที่ตระกูลเยราเมเอล หรือปล้นเนเกบของคนเคไนท์ ดาวิดไม่ได้ไว้ชีวิตผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะนำมาที่เมืองกัตโดยคิดว่าเกรงว่าพวกเขาจะบอกเรื่องของพวกเราและกล่าวว่า ดาวิดทำวิธีนั้นนี่เป็นวิธีปฏิบัติขณะที่ท่านอาศัยอยู่ในดินแดนฟิลิสเตีย อาคิสวางพระทัยในดาวิดโดยทรงดำริว่าเขาได้ทำให้อิสราเอลชนชาติของเขาเกลียดเขาจริงๆเพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นผู้รับใช้ของเราตลอดไป